สดชื่นจริงๆเลยวันนี้เรามากับเกม Ragnarok ไม่ใช่ Ragnarok ธรรมดาครับ Ragnarok Origin ตัวเกมนี่สามารถเล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี เลยนะวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมมากับสตรีมเมอร์ที่หลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันตอนนี้เรามากันเกือบครบแล้วครับผมมีทั้งหมดสิบคนเลยตอนนี้ขาดอีกคนหนึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปลงดันเฟย่ามิลาดกันนะครับก่อนอื่นเลยต้องวอร์มร่างกายกันก่อนวิ่งทั่วพรเลยครับแล้วผมก็เดินมาเจอกับจุงโกะ
และ ที่ โอ้ยพี่จุงตัวใหญ่ครับทำยังไงเนี่ยขี่กระโหลกอะอย่างเท่อะครับทุกคนเราขี่มากได้ไหมนี่เราเป็นช้างเอราวัณ แปลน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 
วอร์มร่างกายเสร็จผมก็มาเปิด Poling Deck รอเลยครับผมสุ่มหาของ rare ใน
ซึ่ง
Poling Deck เนี่ยมีของรางวัลมากมายเลยครับครับได้ของ
นี่
rare มาด้วยครับการ์ดอัลบั้มก่อนจะลงดันเนี่ยผมก็จะมา test skill ก่อนครับผมก็เลยวิ่งมาที่หุ่นก็เจอใครไม่รู้เนี่ยกำลัง test อยู่
อุ้ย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  โอ้โหเพื่อนเขาลองของอยู่เหรอ นี่ไงนี่ไง ช็อกไปดิ เนี่ยโดนไปดิ อุกกาบาตลงหัว โอเมดอะ
ที่ที่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเขารวมตัวกันที่ไหนเนี่ยผมก็เลยเกาะเดินตามดูครับแล้วผมเกาะเดินตามจุงโกะมามาโผล่แมงทองครับบอสเนี่ยถึกมากเลยครับนี่ผมปล่อย
ตั้ม ซึ่ง
auto ไปด้วยแล้วก็กินข้าวไปด้วยเลยนะมากินข้าวเสร็จกลับมาอาบน้ำกลับมาเสร็จยังไม่ตายเลย
เฮ้ยทำไมแมงทองมันถึกจังวะ
จากที่ตอนแรกตีกันอยู่สองคนเนี่ยตีไปตีมาก็มีเพื่อนมาร่วมแจมนะครับถ้าการ์ดตกมานะครับบอกเลยว่าไม่ได้เรียกพี่ทามเลยนะครับเรียกเสี่ยทามได้เลย
นี่ เอาหารสามแล้วดิตอนเนี้ยเคยหารสี่แล้วเอาหารสี่
ผมยังไปไม่ถูกเลยอยู่ตรงไหนกันเนี่ยผมหลงแม่
กดเดินตามมาเลยกดเดินตามมาเลย กระตุกกระตุก
อย่างปั่น
พอล่าแมงทองเสร็จเนี่ยก็มาออกหลอดครับแต่ทีนี้ออกหลอดเราก็รวบกับออกฮีโร่มาเลยครับรวบสองเลย
ผมจะบอกว่าการล่าบอสใน ROO เนี่ย
เราไม่จำเป็นต้องล่าทั้งวันนะครับเพราะว่ามันจะมีกำหนดไว้อยู่ถ้าเราล่าเกินเนี่ยมันจะถูกลดทอนเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยครับถ้าใครมาเล่นเนี่ยได้ล่าบอสแน่นอนที่เหลือก็อยู่ที่บุญวาสนาแล้วครับว่าจะได้การหรือเปล่า
เนี่ย ที่ เอ้ยแล้วคือจบไง รายละเอียดการ battle
ผมล่าทั้งกระดานเลยครับเรียกได้ว่าเกือบครบจบบาโฟเมตมาล่าสตอมมี่ต่อตัวอื่นเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับแต่พอมาสตอมมี่ไนท์เนี่ยผมตายรัวๆเลย
ล่า เอ้าไอ้เหี้ยเรียบร้อย <laughs> เผลอแป๊บเดียวแตกเลย
ส่วนใครจะรอดูลงดันเนี่ยต้องรอก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมต้องเสริมสมรรถภาพร่างกายตัวเองก่อนครับหมวกผมบวกสิบแปดผมจะบวกขวดยี่สิบเลยรอบนี้เช็คสูตรกันหน่อยว่ามันยังขังอยู่หรือเปล่า
ไหนทดสอบระบบหน่อยดิ อยากจะรู้ว่าโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ มันตีติดง่ายไหมโอเคขาดกันแตกอีกนิดนึง
ถ้าไม่ใส่กันแตกเวลามัน fail เนี่ยบวกลดไปนี่ก็หลอนเหมือนกันนะ
สิบเปอร์เซ็นต์ บวกสิบเก้าโอกาสที่เราจะตีโอเคมันไม่ได้แล้วมัน save ไม่ได้แล้วเพราะว่ามัน save ได้สูงสุดคือสิบห้าคือโอกาสที่เราจะไม่ใช้กันแตกเนี่ยมันมีสาม หก เก้า สิบสอง สิบห้าแต่ตอนนี้เราสิบแปดแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะนะถ้าเทียบแบบว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือเยอะๆกดแบบไม่ใช้สูตรไปก่อนให้ดูว่าใช้สูตรกับไม่ใช้สูตรต่างกันยังไง อันนี้คือไม่ใช้สูตรไง มันก็แตกไง โยโย่ตุกตุกเฮ้ย ไอสูตรนี้ทีเอ็ดดีว่ะสุโยโย่ตุกตุกอ่ะ นี่แบบกระแสแบบมนต์ขลังเลยเหรอ โยโย่โยโย่ตุกตุก
Nope. Nope.
โอ้โห มีคำว่าโยโย่อ่ะดิ สูตรนี้ I love R O O เฮ้ย อันนี้สูตรจากผู้ใช้งานจริงหรือเปล่า I love R O O สูตรนี้ลูกค้ารักลูกค้าหลงไป บวกสิบเก้าอยากรู้ว่ามันตียากไหมสิบเปอร์เซ็นต์มุมซ้ายล่าง เฮ้ย ของแท้สูตรนี้ สูตรรักเกมว่ะ รู้แล้วก็คือแบบกดปุ๊บเป็นเด้งเข้ามาเลยบอกว่า เฮ้ย โลลีหมดหรือเปล่าเพื่อน ยังไงอะอีกสี่สิบเก้าโดนไหม
สูตรนี้เด็ดจริงครับแนะนำให้ลองไปใช้ตอนนี้เพื่อนเรามาครบเลยครับเดี๋ยวเราจะไปลงดันกันดีกว่าและนี่ก็คือ line up ของทีมเราและว่างๆเนี่ยผมก็เปลี่ยนชื่อเลยครับคิ้วหนาคนจริงกลับมาแล้วซึ่งวิธีการลงเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายไปด้วยว่าลงยังไงครับเราจะแบ่งปาร์ตี้เป็นซ้ายกับขวาเพราะว่าในดันเนี่ยมันต้องมีการเก็บลูกแก้วมีแบ่งสีด้วยซึ่งก่อนที่หนังจะฉายเนี่ยก็ดูแอนิเมชันคั่นไปก่อนนะ
ครับ ให้มาดูความสวยงามของแอนิเมชัน
หลังจากที่ดูแอนิเมชันเสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็จะบีบงานกันเลยว่าใครจะเล่นอะไรยังไงกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคนไปลงมาแล้วนะครับก็อธิบายสูตรว่าเราจะแบ่งกันเป็นสองปาร์ตี้นะครับซึ่งฝั่งซ้ายเนี่ยจะเก็บลูกแก้วฝั่งซ้ายแล้วก็ปาร์ตี้ขวาเนี่ยก็จะเก็บลูกแก้วฝั่งขวาแบ่งกันเป็นคู่เลยนะครับคู่หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่ซึ่งปาร์ตี้ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเก็บแมวดำปาร์ตี้ฝั่งขวาจะเก็บแมวขาวเข้าสู่ช่วงแรกครับทุกคนมาถึงปุ๊บเดินไปหน้าบอสทุกคนสังเกตมันจะมีแมวนอนอยู่นั่นคือแมวดำอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็จะมีแมวขาวฝั่งขวานี่แหละครับทุกคนลองสังเกตดีๆแมวมันจะปล่อยไข่มาให้เราครับเหมือนเป็นลูกแก้วอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องไปเก็บก่อนแล้วจะมี buff ขึ้นบนหัวครับเป็นแมวซึ่งถ้าใครไม่เก็บเนี่ยครับมันจะบังคับตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อ่ามาแล้วครับ
คู่สองคู่สองไปรอนะไปรอ
แล้วผมดมตูดแมวรอเลย
คู่สองคู่สองคือใคร
ผมครับผมครับ
คู่สองไปรอไปรออย่า
อ่
ไอ้กล้องไอ้กล้
อย่า
า
องขยับมาอีกขยับมาอีก
อย่าไปรอตรงแมวอย่าไปรอตรงแมวต้องต้อง
แล้ว
ขยับมาอีก
ขยับแบบต้นๆเลยพี่
แล้วผมหยิบมาแล้วไง
อ่ะคู่สามไปคู่สามคู่สามรอ
ผมรอแล้ว
โอเคคู่สามรอแล้วคู่สี่ต่อ
สุดยอดสุดยอดเก่งมากทุกคน
สี่รอโอเคหวานเจี๊ยบคู่สุดท้ายไปรอครับ
เอา
แป๊บนึงนะมันติดผมคนเดียวเลยเหรอ คนอื่นไม่มีติดเลยเหรอ
ก็ผมไม่ใช่คนแรกแค่นั้นแหละถ้าผมคนแรกก็น่าจะเป็นแบบ แบบเดียวกัน
ทีนี้ phase ต่อไปทุกคนดูเลือดบอสนะครับหลังจากที่เราเก็บลูกแก้วมาเสร็จเนี่ยถ้าบอสเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เนี่ยทุกคนจะไปยืนตรงกลางครับไม่งั้นกูอาจจะตุยได้
เอรวมกลางครับรวมกลางรวมให้หมดให้หมด
รวมกลางเป็นหนึ่งเข้าใจปะ
ดันเฟยามิลาเนี่ยผมจะบอกเลยว่ามีแบ่ง normal hard แล้วก็ nightmare นะครับสิ่งที่ผมลงอยู่ตอนนี้ก็คือ normal damage มันก็เลยไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นทีนี้ทุกคนเห็นวงสีส้มไหมฮะเราต้องไปยืนเพื่อล้าง
ครับ
buff
อ้าวแล้ววงกูอยู่ไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยมันเหมือนเก้าอี้ดนตรีเลยเมื่อกี้ผมกำลังจะไปแล้วแบบเก้าอี้หัก
เนี่ยแหละฮะถ้าเรานั่งเก้าอี้ดนตรีไม่ทันเราก็จะตุยครับเริ่มมาอีกครั้งหนึ่งทำเหมือนเดิมครับเก็บลูกแก้วเสร็จหลังจากนั้นยืนตรงกลางซึ่งโชคดีครับที่ที่เรามีคนแบกครับบอสก็จะตายแล้วแต่ผมตายก่อนยังมีคนเหลือรอดอยู่ก็เลยซัดบอสตายและเราก็ผ่าน phase แรกไป
รวมสิบ
เรียบร้อย
สุดยอดสุดยอดทุกคนเก่งมาก
เข้าสู่ช่วงที่สองครับต้องบอกเลยว่าเริ่มตึงมือขึ้นมานิดนึงระหว่างนี้เนี่ยก็ดูแอนิเมชันไปก่อนครับแมวดำกับแมวขาวโอ้โหเขาทำมาดีขนาดนี้เราจะไม่ดูได้ยังไงฮะผมถามหน่อยใครกด skip ไปอย่าให้รู้นะตีมือแตกเลยไม่ใช่ skip ในเกมนะหมายถึง skip ตอนดูวิดีโอเนี่ยเอามือมานี่เลยเข้าสู่ช่วงที่สองเนี่ยเริ่มกันเลยนะครับทุกคนเห็นลูกแก้วสีเหลืองนี่แล้วก็จะมีสีม่วงอีกหนึ่งอันจะต้องมีคนไปถือแล้วก็วิ่งแยกออกจากกันนะครับเพราะว่าแมวมันจะตามลูกแก้ว
ตีตัวท้องเลย
ไอตัวทอง
เพราะเขาบอกว่าถ้าเอาลูกแก้วมารวมกันเนี่ยครับ damage มันจะทวีคูณครับให้เราฆ่าแมวเหลืองก่อนส่วนแมวดำเนี่ยเราจะฆ่าใน phase ต่อไปเห็นคนลากอยู่ไหมครับอยู่ตรงนู้นนะซึ่งเราไม่ต้องไปสนใจครับเราเคลียร์แมวเหลืองให้ตายก็พอ
ตีไอ้ทองตีไอ้ทอง
นี่แหละครับที่ผมบอกตัวทองมันก็คือตัวเหลืองเนี่ยตัวเดียวกันแล้วแต่จะเรียกเลยทีนี้ภายในดันเนี่ยเราจะชุบได้แค่สิบตัวนะครับต้องคิดดีๆนะครับว่าจะชุบใครใครแบกไม่แบกหลังจากที่ตัวทองตายแล้วก็ไปตีตัวดำต่อได้ซึ่งโหมด normal เนี่ย damage ก็ไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นครับแต่ก็ตึงอยู่
ไอ้โลนโคเมตโดรัว
เราถม damage ใส่ตัวดำจนสุดท้ายแมวดำตายครับยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับยังมีอีกช่วงหนึ่งครับเข้าสู่ช่วงที่สามกันต่อ
อ้าวจบแล้ว
เข้าสู่ช่วงที่สามครับต้องบอกเลยว่าตั้งใจฟังให้ดีครับเพราะ phase นี้เนี่ยมันโหดมากเตรียมสมุดและปากกามาจดได้เลยครับถ้าใครมี iPad ก็เอา iPad มาจด phase นี้เนี่ยมันจะมีวงขึ้นที่ตีนวงสีเหลืองสังเกตให้ดีนะครับเพราะว่ามันจะสุ่มและจะมีอีกวงหนึ่งก็คือสีม่วงห้ามเอามาทับกันต้องเอาหนีออกจากกัน
เฮ้ย
อันนี้เป็นคำแนะนำสำหรับคนที่ได้สีเหลืองเนี่ยแนะนำให้อยู่ตรงกลางส่วนถ้าใครได้สีม่วงเนี่ยให้เอาออกไปจะง่ายกว่าเราผ่านแบบ normal ได้ง่ายครับก็เลยลองเปลี่ยน challenge ดูเป็นแบบ hard และเดี๋ยวทีนี้ทุกคนมาดูความแตกต่างว่า hard กับ normal เนี่ยแตกต่างกันยังไง
อ่าประตูทางออกเลยครับ
ไอ้ข้างๆกระเป๋า
ช่วงที่หนึ่งผ่านไปก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่ามันก็คือ mechanic เดิมๆเลยครับที่ต้องไปเก็บลูกแก้วแมวดำกับแมวขาวไปยืนตรงกลางแล้วก็ไป rebuff แล้วก็ไปตีบอสให้ตายแต่ใครที่ลง normal เนี่ยจะไม่เห็น phase นี้ครับช่วงที่สองครับช่วงที่เราสู้กับแมวดำแมวขาวมันจะมีกระดิ่งมาด้วยกระดิ่งเนี่ยครับถ้าเราเคลียร์ไม่ทันจะถูกบังคับให้ตายซึ่งกระดิ่งเนี่ยจะเกิดตรงกลางนั่นหมายความว่าถ้าคุณเผลอเคลียร์ไม่ทันเนี่ยคุณจะตุยแบบนี้เลย
โอ้ย เราไหวรอบนี้ทรงดีรอบนี้ทรงดี รอบนี้ทรงดี ไอ้เหี้ยดำกับไอ้เหี้ยเหลืองทะเลาะกัน เอ้ยโอ้ยโดนอะไรตาย
เอ๋ผ่านแล้วผ่านแล้วไปไปสามแล้วไปสามแล้ว
ตั้ม อุกกาบาตถล่มโลก
หลังที่จบช่วงที่สองไปเนี่ยครับช่วงที่สามเนี่ยบอกเลยว่าตึงมือขึ้นกว่าเดิมครับเพราะว่า damage มันก็โหดขึ้นช่วงวงใต้ตีนนะครับที่ผมบอกมาสีม่วงกับสีเหลืองห้ามทับกันแต่สีเดียวกันสามารถทับกันได้นะฮะ
แล้วไม่มีวงมาที่ผมไงก็ผมชิวอ่ะแค่นั้นแหละ
มาอีกแล้ววงอ่ะ
เว้ย เออ สบายสบายชิวๆกดกระทากดสมุดไปทีนึง
ผ่านแล้วดิ
แล้วผมยังอยู่ไงแล้วผมแบก
รอบหนึ่ง
แล้วผมกด
สายผ่านเลย
ไงผมเบียดอยู่อะ
ไอ้ดำตอนนี้ผมต้องเหยียบไปเหลืองผมต้องเหยียบไปเหลืองเหยียบไปเหลือง
โอ้โห เดินไม่พ้นได้ยังไงวะคำท้า
ความยากของ phase นี้คุณต้องสังเกตดีๆว่าบนหัวคุณเป็นแมวสีอะไรคุณต้องยืนตรงข้ามกับสีที่คุณยืนอยู่ครับสมมติผมได้ม่วงเนี่ยผมก็ต้องยืนเหลืองมันจะโดน damage เบา โอ้โหเกือบจะตด
เอ้ยผ่านว่ะ
สุดยอดสุดยอดทุกคนเก่งมากกว่าจะผ่านโหมด hard ได้ก็เอาเหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะเราก็เพิ่งมารวมทีมกันด้วยทีนี้ครับทุกคนอยากเห็น nightmare ไหมว่ามันยากขนาดไหนโอเคเราจะลงให้ดูกัน nightmare นี่แปลว่าฝันร้ายทีนี้ดูกันเลยว่าจะฝันร้ายจริงไหมจะขนาดนี้ nightmare จะขนาดไหน nightmare เราเริ่มต้นที่ด่านหนึ่งครับผมบอกเลยว่าให้ดูแค่ด่านหนึ่งพอฮะไม่ใช่อะไรนะครับด่านหนึ่งยังไม่ผ่านเลย damage มันหนักจริงครับมันโดนทีเดียวตายเลยฮะซึ่ง mechanic บอสเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างแต่สิ่งที่เพิ่มมานั่นก็คือ damage แล้วก็วงสีแดงอะไรที่แม่งเยอะแยะเต็มไปหมดเลยไม่ทันก็คือตุย โอ้โห โอ้ ยี damage โคตรแรง
ไอ้มาแล้ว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 อุ้ยมาถึงแล้วโอ้โห มาแล้ว
มาแล้ว ไอ้อีกทีอีกทีอีกทีเมื่อกี้เผื่อแมวมันฟุก
อีกที
damage แม่งโคตรกิ้งแรง ลูกแก้วแรกยังไม่เห็นเลยตอนนี้ โอ้โหไม่ต้องสู้อ่ะเดินวนอยู่เนี่ยเดินวนยังไม่ทำ damage นะตายห่าเลยละกันทีนี้ก็ฝากด้วยนะครับ dungeon เฟย่ามิลาดใครอยากลงไปเล่นก็ลงไปเล่นนะครับมีแข่ง speedrun กันด้วยแล้วก็อาชีพใหม่ก็มาแล้วนะครับโดรามน้องแมวของเราใครเป็นทาสแมวเนี่ยต้องมาเล่นเลยอาชีพนี้เล่นได้สุดทุกทางเลยสาย sup สายบู๊สาย damage ใครอยากเล่นก็สามารถโหลดได้ที่ App Store Play Store แล้วก็โหลดได้ทาง พี ซี เล่นได้ทุกช่องทางเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ Ragnarok Origin